ถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าฉันอาจจะได้รับแคดเมียมเข้าไปอาจอาจยังไม่รู้หรอกนะว่าได้รับหรือไม่ได้รับนะถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสถานที่หรืออยู่ในบริเวณที่มีความเสี่ยงในการที่จะได้รับแคดเมียมเนี่ยครับเราจะมีวิธีในการที่จะป้องกันตัวเองยังไงจากไอ้เจ้าฝุ่นผงหรือว่าไอ้เจ้ากากแคดเมียมเหล่านี้ครับ
ค่ะ หน้ากากเหมือนกับ เอ่อ ตอนที่เรากลายเป็นว่า แต่ตอนนี้ต้องเป็นหน้ากากชนิดที่สามารถกันอนุภาคขนาดเล็กนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นอนุภาคขนาดใหญ่
ครับ
อ่า จริงๆร่างกายของเราอะค่ะ มันดักจับอนุภาคได้อยู่แล้ว มันจะไม่ค่อยเข้ามาถึงปอดหรือหลอดลม แต่ว่าส่วนที่เรากังวลนะคะ ก็คือฝุ่นที่มันมีขนาดเล็กกว่า สิบ สิบ ไมโครเมตรนะคะ
อืม
ค่ะ ก็คือสิ่งที่ป้องกันได้ก็คือใช้ใส่หน้ากากชนิดที่ป้องกันฝุ่นขนาดเล็กได้ เอ็น เก้าสิบห้า
อืม
นี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีส่วนที่เราพยายามป้องกันตัวเอง ถ้าเราจำเป็นต้องไปอยู่ในบริเวณนั้นๆ ที่มีฝุ่นมีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ถุงมือหรือว่าใส่เสื้อใส่แขนยาวขายาวคลุมเพื่อป้องกันไม่ให้ เอ่อ สัมผัสโดนผิวหนังโดยตรง ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ทำความสะอาดเพื่อชะพวกฝุ่นอันนั้นออกไปนะคะ เฝ้าระวังสถานการณ์คอยสังเกตอาการอีกอย่างนึงก็คือถ้าถ้าจำเป็นถ้าเป็นจริงๆแล้วถ้าเป็นพนักงานหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะจำเป็นจะต้องสัมผัสกับแคดเมียมอะค่ะว่าก็ควรจะได้รับการดูแลนะคะ ก็คือตรวจเช็คร่างกายสม่ำเสมอ เพื่อจะดูว่าเออมีความที่จะต้องระมัดระวังเรื่องระดับแคดเมียมเกินไปแล้วหรือยังค่ะ
อืม
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน